สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 10 บาทแบบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่เป็นเหรียญระดับเกินล้านนะครับ แต่ว่ายังสามารถได้พบเจอได้ เองอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมก็ได้พบเจอเอง ในระบบหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทแบบ2สีนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนเลยนะครับ เป็นเหรียญระดับเกินล้านนะครับ แต่ว่ายังสามารถได้พบเจออยู่นะครับ ส่วนจะเป็นปีพศอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นั่นก็คือปีพศ 2540 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ระดับเกินล้านนะครับสำหรับจำนวนการผลิตนะครับ สำหรับจำนวนการผลิตนั้นเป็นเหรียญระดับเกินล้านเลยนะครับ และก็เกินเยอะด้วยนะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 9,310,600 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะครับ ถามว่าถ้า สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้แบบที่ผมนำมาชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ถามว่าณตอนนี้ ซื้อขายกันหรือยังนะครับ ก็ซื้อขายกันอยู่นะครับ แต่ว่า เป็นบางคนบางท่านนะครับ ที่ซื้อขายกันนะครับ แต่ก็ราคาเกินหน้าเหรียญไม่แพงนะครับเมื่อมีการซื้อขายกันนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่สามารถขายให้ได้กับทุกคนนะครับ มีการซื้อขายกันนะครับ แต่ไม่สามารถขายให้ได้กับทุกคนนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเหรียญระดับเกินล้านนะครับจำนวนการผลิตดังที่ผมได้บอกไปนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 9,310,600 เหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นเหรียญโลหะสองสีนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ทำมาจากโลหะคิวโปรนิเกิลนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ที่เป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับทำมาจาก เนื้อโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ก็ เหรียญนี้นะครับก็ ถ้าหากว่าได้พบเจอก็แนะนำให้เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มจะหายากแล้วนะครับ ในระบบหมุนเวียนณปัจจุบันนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ได้พบเจอก็สะสมไว้ก่อนนะครับ